พระธรรมคำสอน หัวข้อ สมาธิ สมาธิคือความตั้งมั่นแห่งจิต คำว่าสมาธินี้เป็นคำกลางๆนะครับ ไม่ได้บอกว่าเป็นสมาธิในทางที่ดีหรือไม่ดี ยกตัวอย่างง่ายๆพื้นฐานเบื้องต้นเลย เป็นสมาธิตามธรรมชาติ ก็คือ แมวจับหนู แมวเนี่ยเวลาเห็นหนูเนี่ยวิ่งมาปุ๊บแมวก็จะแบบ มองมองหนูไม่ให้คลาดสายตาเลย จนหนูแบบ นิ่ง แล้วแมวก็ นิ่งจ้องไปที่หนู แมวจะไม่สนใจสิ่งอื่นเลย คือจะมีสิ่งที่สนใจอย่างเดียว ก็คือ เกิดความตั้งมั่นของของจิตของแมวเนี่ยที่จะมองและจ้องไปยังหนูอย่างเดียวเลย อันนี้คือธรรมชาติ แล้วก็กระโดดตะครุบหนูเลย นะครับ แต่ถามว่าดีไหม ก็เป็นธรรมชาติของเขาก็จะดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าคำว่าสมาธิเป็นคำกลางๆ มีทั้งมิจฉาสมาธิได้ แล้วก็สัมมาสมาธิได้ นะครับ เป็นคำกลางๆ ทีนี้ เหตุใกล้ที่ทำให้เกิดส, สมาธิก็คือความสุข ทำไมความสุขถึงเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธิ นะครับ เมื่อเราเราตั้งใจ หรือตั้งใจมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเนี่ย มันทำ ทำจนทำได้ เพราะว่าจิตใจของเราปกติเนี่ยมันจะซัดส่ายไปยังที่อื่น เดี๋ยวไปเรื่องอื่น เดี๋ยวไปเรื่องนี้ตรงนี้ แต่เมื่อมันตั้งมั่น ในที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเนี่ย มันเรียกว่าเกิดความสำเร็จ พอเกิดความสำเร็จเนี่ยมันมีเกิดความพึงพอใจนะครับ ตรงนี้มันก็เลยเรียกว่าความสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธิ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากว่าจะมาถึงสมาธิเนี่ย กว่าจะมาถึงสุขเนี่ยต้องผ่านอะไรมาบ้าง มันก็จะมีเขาเรียกว่าขั้นตอนกันพอสมควรนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูองค์ประกอบหรือเรียกว่าเป็นลำดับขั้นที่จะเกิดเนี่ย สมาธิเนี่ย ก็เรียกได้ว่ามีวิตก มีวิจารมีปีติ มีสุข แล้วก็จนมาถึงคำว่าเอกคตา นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นถึงจุดที่เกิดสมาธิละเอกคตานะครับ จะเห็นไหมครับไล่เรียงว่าเป็นวิตก วิจารปิติ สุข เอกคตา เอกคตาก็คือจิตเป็นหนึ่ง จิตเป็นหนึ่งก็คือสมาธินั่นเอง สมาธิคือการตั้งมั่นแห่งจิตให้เป็นหนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วเมื่อเป็นหนึ่งแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ายังคงสภาพอย่างนี้อยู่ได้เนี่ยเป็นกลางๆแบบนี้อยู่ได้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นอุเบกขา นะครับ คือการวางเฉยนะครับอ่ะแต่ต่อมาเราทีนี้มาดูซิว่าวิตกคืออะไร วิตกก็คือการตรึก การการตรึกยกจิตขึ้นสู่ อารมณ์นะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเราเอาลมหายใจเป็นอารมณ์นะครับ จิตของเราเนี่ยก็ ไปจับที่อารมณ์ก็คือไปจิตจับที่ลมหายใจนะครับไม่ว่าจะลมหายใจเข้าก็จับไม่ว่าจะลมหายใจออกก็จับนะครับจับให้มันแนบแน่นนะครับ ซึ่งพอถ้าจับได้แล้วเนี่ยจิตไปจับกับลมหายใจได้แล้วเนี่ยอันนี้เรียกว่าเป็นการเป็นความตรึกละเป็นวิตกละนะครับต่อต่อมาขั้นต่อมาก็เป็นวิจารวิจารคือการตรองการพิจารณาหรือ การที่ จิตเนี่ยสืบต่อสืบเนื่องกับอารมณ์นั้นนะครับหรือเรียกว่าจิตเขาคึงอารมณ์นะครับก็คือจิตเราเนี่ยอยู่กับลมหายใจจนแบบ แนบแน่นจนติดตามไม่ว่าจะลมหายใจจะเข้าลมหายใจจะออกหรือไม่ว่าจะตามลมเข้าตามลมออกหรือเรียกว่าเราจะอยู่ในจุด ที่ว่าตรง ปลายจมูก หรือจุดใดจุดหนึ่งแล้วเมื่อลมเข้าก็รู้ลมออกก็รู้ ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเขาคลึง อารมณ์เขาคลึงลมหายใจตรงเนี้ยไม่ว่าลมหายใจจะเป็นยังไงเราก็จะอยู่กับลมหายใจตรงเนี้ยเรียกว่าวิจารนะครับ แล้วเมื่อเราทำได้ทั้งวิตกวิจารแล้วเนี่ย มันก็เรียกว่าทำได้สำเร็จตรงนี้แหละมันเกิด ปีติ ก็คือความอิ่มใจความล่าเริงในสิ่งที่ความสำเร็จที่เราทำได้หรือเรียกว่าความดื่มด่ำแห่งจิต ที่ประสบความสำเร็จหรือทำได้ เราไม่หลุดไม่หลุดไปจากอารมณ์นั้นๆเนี่ยเราเรียกว่าเกิดปีติซึ่งบางทีมันจะเรียกว่าเหมือนมันเอ่อล้น เอ่อล้นขึ้นมาจนเหมือนสภาพร่างกายเนี่ยมันเกิด เขาเรียกว่ามันมีมีปฏิกิริยากับร่างกายอยู่หลายๆแบบซึ่งที่เห็นได้ชัดหรือคนจะพูดถึงกันบ่อยๆก็คือไม่ว่าจะเป็นขนขนลุกน้ำตาไหลหรือตัวโยกตัวโคงเพราะว่ามันเหมือนมันเป็นสภาพจิตที่มันแบบมีพลังอำนาจมากกว่าทางกาย จนทางกายแบบเหมือนแบบน้ำที่มันแบบเทน้ำจนล้นแก้วล้นเอ่อออกมาทางกายนั่นเองนะครับ แล้วเมื่อ ปีติเกิดขึ้นเป็นความอิ่มใจแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะถือว่าเป็นสุขเวทนาขันธ์ ปีติเป็นเวทนาขันธ์นะครับแล้วเมื่อเกิดปีติแล้วเนี่ย มักจะเกิดความสุขด้วยเสมอ แต่เมื่อถ้าเกิดความสุขแล้วเนี่ย ไม่ได้หมายถึงว่าปิติจะยังอยู่แต่เมื่อเกิดปิติแล้วขั้นต่อไปมาเนี่ยเรียกว่าปิติเนี่ยเป็นเหตุใกล้ในการเกิดสุขเลยนั่นเองนะครับ ต่อมาเมื่อเกิดปิติแล้วขั้นต่อมาก็เป็นเรื่องสุข สุขก็คือความสบายใจความสงบใจ เป็นสังขารขันธ์ สังขารคือการปรุงแต่งนะครับ เป็นหนึ่งในขันธ์ห้าเวทนาก็เป็นหนึ่งในขันธ์ห้านะครับ ในความสุขที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อเหมือนแบบ ปิติมันล้นล้นแล้วเนี่ยพอล้นสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็ จะค่อยๆลดระดับลงมาปรับสภาพกายแล้วสภาพใจเนี่ยให้มันสงบลงมาสงบใจลงมาตรงนี้ก็จะเรียกว่าเป็นสุขเป็นความสบายใจเป็นความพึงพอใจระดับหนึ่งนะครับแต่อยู่ในหมวดสังขารขันธ์ซึ่งแตกต่างจากปิตินะครับ แล้วเมื่อ เกิดทั้งวิตกวิจารปิติสุข ครบ องค์ตรงนี้แล้วเนี่ย แล้วยังยืนจิตยังเป็นหนึ่งอยู่กับอารมณ์หรือลมหายใจตรงนี้ได้เนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเรียกว่า ถึงขั้นต่อมาเรียกว่าเอกัคคตาจิต นะครับจิตเป็นหนึ่งซึ่ง หลวงพ่อชาเคยเปรียบเทียบไว้ว่า เอกัคคตาจิตเนี่ยเปรียบเหมือนเหมือนเป็นจานแล้ววิตกวิจารปิติสุขเนี่ยเปรียบเหมือนผลไม้ที่อยู่บนจาน เอกัคคตาเนี่ยเหมือนจานที่เป็นฐานรองสภาวะไม่ว่าจะเป็น วิตกวิจารปิติสุขตรงนี้นะครับ ก็เรียกว่า เป็นฐาน แล้วเมื่อ เกิดเป็นสมาธิเกิดเอกัคคตาจิตตรงนี้แล้วเนี่ย ยังยืนต่อไปได้อยู่เรื่อยๆตรงนี้เนี่ยก็จะเรียกว่าเกิดการวางเฉยหรือเรียกว่าอุเบกขานั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นองค์ประกอบหรือองค์ของสมาธินะครับ วันนี้ก็ขอพูดเป็นสมาธิเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสวัสดีครับ